สวัสดีครับ มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ก็อันนี้แบบชัดๆเลย นะครับ นี่เป็นแพชาร์จใหม่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะแข็งๆครับ มีลูกค้าบอกว่าช่างที่ชลบุรีใส่แพชาร์จ แล้วมันเด้งออกมาคืนนะครับ ผมก็เลยงงนะ ตกลง ช่างใหม่หรือช่างเก่านะครับ น่าจะเป็นช่างใหม่นะฮะอาจจะไม่ชินนะครับ โอเคมาดูนะครับเนี่ยอันนี้แพชาร์จเก่า อันนี้แพชาร์จใหม่นะครับไขข้อข้องใจกันเลยนะครับ แกะน็อตออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับ เอาแพชาร์จเดิมออกนะครับ คนเอาแพชาร์จเดิมออก ตัวนี้มันชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ แพชาร์จเดิมออกเลยนะครับ ชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แกะออก พอดึงมาถึงตรงนี้นะครับเนี่ย มันก็จะหลุดง่ายหน่อยเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ยกขึ้นทีเดียว นะครับ ยกขึ้นนิดหน่อยก็ได้นะครับ จับไว้ นี่ประมาณนี้ นี่โอเคเรียบร้อย ครับต่อมาครับ เราก็จะทำการ ใส่แพชาร์จใหม่เข้าไป นะครับ แต่ก่อนอื่น นะให้ทุกคนทำการทดสอบก่อนที่จะแกะสติกเกอร์ ตัวนี้ออกนะครับเนี่ย ให้ test ก่อนนะครับ ด้วยการวางแบบนี้ นะครับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่วางนะครับ แบตเตอรี่วางเสียบสายชาร์จ นะครับ ใครมี tester ก็ดีนะครับ หรือใครมีจอก็เอาจอวางได้เลยนะครับ ผมมี tester นะผมจะเสียบ tester เลยนะครับ นะครับโอเค นะครับ tester เข้าแล้วนะครับ อันนี้ไฟเข้าแล้วนะครับโอเคเราก็ดึงออก ตามปกติ ไฟเข้าแล้วนะครับโอเคต่อไปครับ แกะออกนะครับต่อไปเราก็แกะตัวนี้ได้เลย นี่พลาสติกใสแกะออกเลยแล้ว ทดสอบแล้วว่าไฟเข้านะครับนี่ แกะออกได้เลย นะครับ โอเค ต่อไปให้ทำการนะครับเนี่ยมันแข็งมากนะครับของใหม่ให้งอเลยครับ งอก่อน นี่ งอแบบนี้เห็นไหมฮะ งอแบบนี้เลยนะครับ ดูไปนะครับช่างใหม่นะครับแล้วก็ท่านที่สนใจด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับผมก็ไม่ได้เรียนจบโรงเรียนซ่อมมือถืออะไรมาจากไหน นะครับผมก็มีพี่เลี้ยงนะครับเป็นครูบาอาจารย์คอยสอนตลอดเวลา นะครับโอเคก็แบ่งปันกันไปนะครับนี่ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ให้ทำการเสียบเข้าไปก่อนฝั่งนี้ นะครับ โอเคนะครับอย่าเพิ่งเอากาวทางนี้ลงนะครับ ให้ทำการนี้ครับให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับ เอาให้ชัวร์ๆก่อนนะครับนี่ นะครับเอาให้สนิทก่อน ดันเข้าไปนิดหนึ่ง นี่นะครับเอาให้ชัวร์ๆแบบนี้ นะครับ โอเคนี่ แค่นี้ครับ นี่ หลังจากนั้น พอเรามองว่ามันแนบสนิทหมดแล้วเราถึงจะเอาตัวเนี้ยดันเข้าไปเพื่อใส่น็อต นะ คือถ้าเราใส่น็อตก่อนปุ๊บแล้วเรามาดันตรงนี้เนี่ย มันอาจจะดีดได้ มันอาจจะไม่ลงตัว ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับก็ลองทำตามดูใครที่ยังไม่เคยทำก็ฝึกตามได้ใครที่เก่งแล้วเป็นแล้วก็ผ่านได้นะครับ โอเคเท่านี้ครับจากนั้นก็ใส่น็อตต่อได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ